นี่คืองานตึกแหแซ่มองบ้านโนนเจริญ มื้อนี้ผู้ข้ามาให้คำตอบผู้ติดตาม ว่ามื้อนี้มีการตึกแหแซ่มองวันที่ 6 ผู้ข้าเว้า และผู้ข้าก็พามาเบิ่งนี่ได้ พาเบิ่งพามาชม ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม ก็พามาชม ตามที่ให้คำมั่นสัญญาว่าสิมีการตึกแหวันที่ 6
จับปลาค่อใหญ่ได้กะเฮ
วันที่ 6 บ้านโนนเจริญ มื้อนี้ก็ผู้ข้าก็เอาภาพสวยงามหรือว่าภาพที่มีสีสันเนาะ ความบันเทิง เรื่องใจการเบิ่งการชมมันบรรยากาศพื้นๆ บ้านของชนบทคนตำบลนาตาล คนตำบลนาตาลเป็นอย่างนี้แหละ เขาเจ้าวิถีชีวิตของไทบ้านโนนเจริญหรือว่าตำบลนาตาล ตำบลนาตาล เขาเจ้าการกินเป็นอยู่แบบนี้ แต่ละปี ปีนี้ก็ต้องมาตึกแต่นี่ทุกปี ผู้ใหญ่บ้านสิประกาศแล้วก็มีการเก็บค่าแหค่าสะดุ้งผืนละ 20 บาท ว่าง่ายๆ ผืนละ 20 บาทก็คือผืนละ 20 บาทนั่นแหละ ผู้ข้าก็มาคือกัน เอาแหมาคือกัน แต่ยังบ่ได้ตึกง่ายๆ ดอกผู้ข้า ก็คือสิบ่ได้ตึกซ้ำ ถ่ายหนังน้อยไปมาอาจสิมีเอาง่ายๆ มันบ่แน่ เบิ่งแล้วบ่มีไผได้ปลา เบิ่งแล้วปีนี้ ซาเขาเจ้าเว้าปลาโดหลายปีนี้ว่าซั่น บอกแจ้งมาว่าปลาโดหลาย ยังบ่เห็นอยู่เด้ ถ้าเป็นได้ปลาโดนี่ก็ยังบ่เห็นอยู่ ผู้ข้าก็ลุ้นๆ แต่ผู้ใดสิได้ปลาโด ลุ้นเจ้าผู้ใดสิได้ปลาโด เบิ่งไทแหก็คือยังบ่มีไผได้ ไทสะดุ้งก็ยังบ่มีไผได้กระดอก เบิ่งแล้ว มีออกของมันบ่มีอันถืก บ่นั่นว่าปลาก็บ่ถืก มันว่าปลาก็บ่ถืก ปกติมันปลาสิหลายเด้อ หัวมันแต่เก่า ปลาสิบ่อนนี่บ่เห็นปลาบ่อนเลย อากาศก็บ่หนาวบ่เย็นมื้อนี้ พอดีตึกแหแซ่มองว่าง่ายๆ อากาศอึมครึม เสียงฮ้องแล้ว เสียงฮ้องแล้ว ผู้ถือปลาขาว ถือปลาขาว ถือปลาขาวตัวนี้เพิ่นก็ฮ้อง เขาว่าตึกแหมันได้บ่ได้เขาเจ้าก็มานะ ใจมักใจรักเขาว่า ใจมักได้บ่ได้ก็มา มันเพิ่นแต่ผู้ช่วยนี่มาเก็บเงินอย่างเดียว เพิ่นบ่ตึกเพิ่น ผู้ช่วยเลือดนี่ แต่ว่าน่ะอ่างมาเอาเงินมาจะเลือด อะไรผู้ข้าก็สิปิดคลิปไว้พอส่ำนี้